สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ channel กรอบเขตโทษนะครับ และกลับมาพบกับผมโดโมอีกเช่นเคยกับข่าวเช้ากรอบเขตโทษนะครับ ก็มาพบกันในช่วงเช้าวันที่ สิบเอ็ด เมษายนเนาะนะฮะ ก็คงมีข่าวคราวข่าวสารฟุตบอลอยู่เช่นเคยครับ ก็มีมากมายทั้ง โอ้โห อัปเดตตีโมแวร์เนอร์ เอ๊ะ อะไรยังไงกันแน่นะฮะ ซี อี โอ ของไลป์ซิกออกมาพูดถึงยังไงบ้าง เดี๋ยวเราสรุปให้ฟังนะครับ แล้วก็มีข่าวอาคูตี้ย้ายทีมยังไงบ้าง อิกาโลอยากมาแมนยูหรือเปล่า หรือว่าจะอะไรยังไงครับ เดี๋ยวเราจะสรุปให้ฟังกันนะครับ แต่ก่อนเข้าข่าวของเราครับ ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์กับเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือที่สุดครับ อยากสนุกเสี่ยงดวงเสี่ยงโชค คลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ และถ้าอยากได้ทัศนะจากเซนบอลตัวจริง แอดไลน์มาได้ที่ แอท เรียลเซนบอลได้เลยนะครับ เราเริ่มจากข่าวของฝั่งมิเคลอาร์เตต้ากันก่อนเลยครับ อาร์เตต้าเนี่ยโอ้โห ล่าสุดก็เมื่อเดือนที่แล้วเนาะ เดือนมีนาคมเนี่ยมีการประกาศว่าหายจากโคโรนาเรียบร้อยแล้วเนาะนะครับ โดยล่าสุดก็มีการอัปเดตเพิ่มเติมนะครับ โดยอาร์เตต้าบอกว่า ผมรู้สึกดีมากเลยนะ ผมฟื้นฟูร่างกายกลับมาสมบูรณ์แบบแล้ว ต้องใช้เวลาประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันประมาณสัปดาห์นึงแหละนะครับ กว่าจะผ่านไวรัสนั้นมาได้ ตอนนั้นผมส่งผ่านไวรัสไปยัง <laughs> คือแบบแพร่ไปถึงภรรยาด้วย แล้วก็คนต่างๆด้วย แต่ทุกคนเนี่ยตอนนี้สบายดีแล้ว เราทุกคนผ่านมันมาได้แล้ว แล้วเราสบายขึ้นจริงๆครับ นี่คือฝั่งของอาร์เตต้าที่ได้ เล่าเนาะถึงเรื่องราวของไวรัสที่ตอนนี้เขาก็หายไปที่เรียบร้อยครับ โดยข่าวนี้ก็มาจาก บี บี ซี เนาะ เป็นคลิปนะครับ ซึ่งเอาจริงตอนนี้ก็อยู่ดีกลายเป็นว่า อยู่ดีเปิดไม่ได้แล้ว ไม่งั้นเราจะเปิดให้ดูกันนะครับ โอเค ต่อมาครับ เป็นข่าวของฝั่งอิตาลีกันบ้างครับ คือฝั่งเยอรมันเนี่ยเหมือนว่า เหมือนว่าจะมีแบบข่าวคราวอาจจะใกล้แล้วละมั้งว่าจะกลับมาเตะกันอีกครั้ง แต่ว่าฝั่งอิตาลีครับทางด้านของโจวานนี่มาลาโก้ครับ ผู้บริหารโอลิมปิกอิตาเลียนนะครับ ประกาศว่าห้ามมีการฝึกซ้อมจนกระทั่งช่วงปลายเดือนเมษายนเป็นอย่างน้อยครับ โดยเขาบอกว่าผมติดต่อกับทางด้านของซาปาดาโฟรารัฐมนตรีกีฬาอยู่ตลอด ผมจินตนาการไม่ออกเลยและไม่เชื่อว่าผมคิดผิด ที่จะมีทฤษฎีกับทางรัฐบาลที่เตรียมกันไว้กับการฝึกซ้อม จนถึงเมื่อไหร่น่ะเหรอ อย่างนั้นคงวันที่ ยี่สิบเจ็ดละมั้ง ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด เมษายนนู่นน่ะ หรือจนกระทั่งสุดสัปดาห์ของวันที่หนึ่งพฤษภาคม ส่วนการมอบตำแหน่งแชมป์กรณีการแข่งขันต้องเลื่อนออกไปในถึงขณะนี้มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับผม มันเป็นเรื่องของส-สหพันธ์ที่จะต้องเป็นการตัดสินใจครับ ซึ่งต้องโอ้โหคงอีกนานแหละสำหรับทางด้านของบอลอิตาลีจะกลับมาเตะกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่ะ ต่อมายังคงอยู่ในอิตาลีครับ เป็นข่าวของลาตาโรมาติเนสครับ ลาตาโรมาติเนสมักจะเป็นคนที่ไม่ได้ออกมาพูดถึงข่าวว่ามีข่าวกับบาร์ซ่าคิดเห็นอย่างไร ไม่ได้ไม่ค่อยได้ออกมาพูดเรื่องนี้นะครับ ไม่ได้ไม่ได้พูดด้วยตัวเองหรือว่า ก็มักจะอยู่นิ่งตลอด โดยล่าสุดทางด้านของ เบโตยาเก้ครับเอเย่นของลาตาโรมาติเนสได้ออกมาเปิดเผยว่าสาเหตุที่เขาไม่พูดครับเพราะว่าเขาโฟกัสกับอินเตอร์มิลานแม้อาจเพียงแต่ทีมเดียวนั่นเองครับโดยลาตาโรเนี่ยบอกว่า เขาทำเหมือนกับข่าวลือเนี่ยไม่มีตัวตนเป็นเพราะว่าเขาโฟกัสกับเพียงทีมทีมเดียวเท่านั้นก็คืออินเตอร์มิลานแต่เป็นเรื่องที่น่าพอใจอย่างยิ่งและได้รู้ว่าหลายสิ่งหลายอย่างสำหรับเขากำลังเดินดำเนินไปได้ด้วยดีลาตาโรมีสัญญาห้าปีกับอินเตอร์และข่าวที่ออกมาก็เป็นสื่อที่ปั้น ออกมาเท่านั้นเองครับนี่คือสิ่งที่เอเย่นบอกนะซึ่งดูทรงเนี่ยครับ ลาตาโรสามารถมองได้ยาวๆกับอินเตอร์มิลานเลยว่าเขาจะสามารถเป็นกองหน้าระดับตำนานก็ได้กองหน้าระดับเทพก็ได้หรือว่า จนถึงวันที่เขาสามารถที่จะโชว์ฟอร์มเต็มที่แล้วย้ายในวันที่วันหนึ่งครับสมมติว่าวันหนึ่งนะลาตาโรแบบเทพมากการันตีเลยว่าไปบาร์ซ่าหรือว่าไปมาดริดเนี่ยนะครับ จะเป็นตัวจริงแน่นอนไปจนคือเขาสามารถรอจนถึงวันนั้นได้อะไรประมาณนั้นเลยนั่นเองครับต่อมาเป็นข่าวโหมหากาพย์ของหงแดงลิเวอร์พูลและก็ติโมแวร์เนอร์นะครับ โดยล่าสุดทางด้านของ ซี อี โอ ของ อาร์ บี ไลป์ซิกนะครับทางด้านของโอลิเวอร์มินสลาฟครับ ซี อี โอ เนี่ยเปิดเผยว่ายังไม่เห็นสัญญาณอะไรเลยจากแวร์เนอร์ที่เขาอยากจะย้ายทีมครับโดยทางด้านของ ซี อี โอ เนี่ยบอกว่าผมผ่อนคลายมากกับเรื่องที่ว่าแวร์เนอร์จะย้ายทีมหรือไม่ย้ายทีมเขายังไม่มีสัญญาณอะไรบ่งบอกเลยว่าเขาอยากจะย้ายตอนจบฤดูกาลและเขาก็ไม่ได้ส่งสัญญาณอะไรออกมาเลยด้วยเขายังเหลือสัญญาถึงปี สองพันยี่สิบสาม นู่นเลยนั่นทำให้ผมค่อนข้างที่จะผ่อนคลายมากกับเรื่องนี้ครับนี่คือสิ่งที่ทางด้านของมินสลาฟและ ซี อี โอ ของไลป์ซิกได้บอกเอาไว้ครับซึ่งก็โอ้โหบางทีอาจจะเป็นการที่ว่า อกหักหมดก็ได้นะนะฮะลิเวอร์พูลอย่างนี้อ่ะบาเยิร์นที่มีข่าวล่าสุดด้วยเหมือนกันนะครับก็อาจเผลอๆแบบบางทีอาจอยู่ไลป์ซิกต่อก็ได้เซอร์ไพรส์ก็ได้เหมือนกันเพราะว่าสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้นผมว่าอะไรก็สามารถเกิดขึ้นได้แล้วนะตอนนี้นะครับต่อมาเป็นข่าวของฝั่งฟิลิเป้คูตินโญ่กันบ้างครับฟิลิเป้คูตินโญ่เนี่ยที่ดูแล้วเนี่ยตอนนี้ก็ น่าจะอาจดูทรงอาจจะไม่ได้กลับบาร์ซ่าแล้วมั้งก็อาจจะไปทีมอื่นนะครับโดยทางด้านของเอเย่นอย่างเคียชูรับเชียนนะครับได้พูดถึงเรื่องราวที่ว่าคูตินโญ่จะย้ายทีมโดยเขาบอกว่าความจริงที่ว่าผมเป็นแฟนปืนไม่ใช่ความลับอะไรเลยผมไม่ได้มีสิทธิพิเศษอะไรที่ว่าจะนักเตะจะย้ายไปที่ไหนผมไม่ได้ผลักดันให้ใครไปย้ายไปที่สโมสรนู่นนี่นั่น ทุกอย่างเป็นไปได้หมดคำถามคือว่ามีทีมไหน ทุกสโมสรเนี่ยรวมถึงบาร์ซ่าเนี่ยทุกทีมในพรีเมียร์ลีกมีเงื่อนไขทางการเงินเป็นรูปแบบไหนอยู่ที่ว่าเงินใครมากก็จะสามารถเกิดขึ้นได้ประมาณครับนี่คือสิ่งที่ทางด้านของเอเย่นของคูตี้บอกครับซึ่งก็ยังออกได้หลายหน้าครับจะเป็น เชลซีไหมหรือว่าจะกลับไปบาร์ซ่าหรือว่าอาจจะเป็นอาเซอร์ไพรส์อะไรแบบข่าวที่ออกมาอย่างการที่ไปเลสเตอร์ซิตี้อะไรเงี้ยก็อาจจะเป็นไปได้เหมือนกันนะครับคือแบบผมว่าตอนนี้เนี่ยข่าวมันไปหลายทางมากเพราะว่าด้วยความที่นักข่าวแบบอาจจะอาจจะไม่มีข่าวแบบบางข่าวอาจจะดูแบบแฟนตาซีหน่อยเพราะว่ามันไม่มีข่าวแบบเป็นมูลจริงๆบางทีนะครับซึ่งต้องกรองนิดนึงนะส่วนส่วนส่วนตัวผมว่ายังไงคูตินโญ่เนี่ย อาจจะ ไปสักทีมในพรีเมียร์ลีกเนี่ยแหละนะฮะอาจจะเป็นเชลซี อาจจะเป็นลิเวอร์พูลก็ได้ไม่แน่หรือว่าอาจจะกลับไปที่บาร์ซ่าก็ยังคงมี สามารถมองไปในทิศทางนั้นได้เหมือนกันนะครับ อืมโอเคต่อมาครับเป็นข่าวของฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันบ้างครับเป็นข่าวของเจ้าโอเดนอิกาโลครับอิกาโลกองหน้าของฝั่งแมนยูเนี่ยถือว่า เขายังค่อนข้างที่จะโอเคกับการที่แบบอยู่แบบนี้เนาะนะครับโดยเขาบอกว่าขอให้พระเจ้านำทางไปในทางที่ถูกต้องประมาณนั้นครับโดยเขาเผยผ่านทางเอเล็ก เอเล็กเบต เอเล็กเบตทีวีนะครับถ้าอ่านไม่ผิดนะหรือว่าจะเป็น อาเลเบเต้ something นะฮะนะโดยเขาบอกว่าตอนนี้ยังไม่มีข้อเสนอที่ถูกนำวางไว้บนโต๊ะ เพราะว่าการแข่งขันฤดูกาลนี้ยังเตะอยู่และสัญญายืมตัวของผมยังไม่หมดชีวิตนี้ผมไม่ได้ตัดสินใจเรื่องต่างๆด้วยตัวเองคนเดียวมันมีหลักการมันมีเรื่องหลายอย่างมารวมผมสวดมนต์ให้พระเจ้านำทางผมผมได้อ่านถึงหลายๆอย่างเรื่องถึงเรื่องทวีตบางคนบอกว่าให้ผมกลับจีนบ้างบางคนบอกให้ผมอยู่กับแมนยูต่อไปคุณได้ยินอะไรบางอย่างหรือเปล่าผมไม่จำเป็นต้องพูดอะไรหรอก ฤดูกาลสิ้นสุดลงและผมจะรับข้อเสนอจากทั้งสองทีมถึงตอนนั้นผมจะคิดอีกทีว่าจะเป็นอย่างไรครับซึ่งต้องดูต่อนะว่าสุดท้ายเนี่ยอิกาโลเนี่ยจะเลือกอะไรอย่างไรนะครับอืม โอเคครับต่อมาเป็นข่าวของฝั่งวิลเลียนกันบ้างครับวิลเลียนเนี่ยอยู่ในช่วงสัญญาปีสุดท้ายก็ยังคงเอ่อเรียกได้ว่าไงอะแบบ มีการเจรจากันอยู่กับทางด้านของ อ่าเชลซีเนาะนะครับเพราะว่ายังคงแบบไม่ไม่ไม่เต็มร้อยแล้วก็ ยังไม่แบบเซ็นสัญญาชัดเจนสักทีว่าอาจจะอยู่ต่อหรือว่าจะย้ายหรือว่าจะยังไงดีถูกไหมฮะซึ่งก็ยังยังต้องคิดกันอยู่โดยล่าสุดทางด้านของเอเย่นของวิลเลียนนะครับออกมาเปิดเผยครับโดยเขาก็คือชูรับเชียนคือคือคือคนเดียวกับทางด้านของคูตี้นะครับโดยพูดถึงเหมือนกันครับโดยพูดถึงว่าตอนนี้นะครับโฟกัสไม่ได้อยู่กันที่สัญญาแล้วก็ไม่อยู่ที่วิลเลียนจะไปไหนแต่มันอยู่ที่ว่าตอนนี้เนี่ยมันมีโควิด สิบเก้า เกิดขึ้นครับทุกอย่างมันไม่มันมันไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆตอนนี้อะไรประมาณนั้นครับซึ่งก็แฟนเชลซียังยังคงสบายใจได้ว่าวิลเลียนเนี่ยอาจจะมีโอกาสครับได้อยู่ต่อด้วยเหมือนกันสลับการอยู่ค้าแข้งต่อกับที่ถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์นั่นเองนะครับ โอเคต่อมาเป็นข่าวของฝั่งอ่า วิกอ่าแอคตอร์เบลินนะครับแบ็คขวาของ ของอาร์เซนอลถูกไหมก็มีข่าวเพิ่มเติมครับคือเราเราคุ้นเคยกับข่าวที่ว่าโอ้โหอ่ะเดี๋ยวบาร์ซ่ามาอยากได้กลับไปบ้างอ่ะนู่นนี่นั่นหรือว่ากลับสเปนบ้างอะไรแบบนี้ครับแต่ว่าล่าสุดมีหลากหลายตัวละครเข้ามาต้องบอกแบบนั้นนะเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเหมือนว่าทางด้านของเบลินเนี่ยดูเหมือนว่าจะมีทิศทางท่าทีต้องการจะกลับสเปนอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วถูกไหมฮะโดยล่าสุดเป็นมาก้าครับสื่อใหญ่ของสเปนเนี่ยโดยเป็นสื่อของอ่าเมืองมาดริดเขานะครับก็มีรายงานว่าแอตเลติโกมาดริดครับและก็เซบีย่าครับต่างก็ให้ความสนใจในตัวเบรินครับในการเข้าสู่ทีมแต่ว่าตัวเบรินเนี่ยยังมีสัญญาถึงปี สองพันยี่สิบสาม ครับซึ่งถือว่านานเลยทีเดียวต้องติดตามต่อว่าจะเป็นอย่างไรแต่ว่าถ้าพูดจริงๆแล้วเนี่ยนะครับทางด้านของแอตมาดริดเนี่ยไม่น่าจะต้องการเบรินจริงจังเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าพวกเขาเพิ่งได้คีแรนทิปเปียไปนะฮะและเพิ่งใช้ไปปีเดียวเองแล้วก็ถือว่าผมว่าทิปเปียเนี่ยเล่นได้โอเคกับบอลสเปนนะแบบไม่ได้ดีมากแต่ว่าก็ไม่ได้เข้าขั้นแย่ในปีแรกของนักเตะอะไรกันประมาณนั้น ก็เลยคิดว่าแอตมาดริดอาจจะไม่ได้เป็นตัวจริงที่แบบสนใจเบเยรินจริงๆบางทีอาจจะเป็นแค่ข่าวที่ว่าเป็นนักเตะสเปนเชื่อมโยงกับทีมสเปนเพราะว่าเคยมีข่าวกับแบบทีมยักษ์ทีมยักษ์ใหญ่ในสเปนอย่างบาร์ซ่าก็ยังมีความเป็นไปได้อยู่เหมือนกันสำหรับทางด้านของเอ็กโตเบเยรินนะครับโอเคต่อมาไหนๆพูดถึงฝั่งสเปนและก็ไปสเปนกันเลยก็แล้วกันนะฮะเป็นข่าวของด้านของ barcelona ครับที่เราก็พูดกันว่าโอ้โห เรียกไงมีดราม่าเกิดขึ้นครับหลังจากมีการลาออกของ สมาชิกเนาะสมาชิกใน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 บอร์ดบริหารนะครับก็มี รองประธานสองนะครับมี สมาชิกในบอร์ดอีกสี่ก็รวมเป็นหกใช่ไหมซึ่ง ก็ อย่างที่ข่าวอย่างที่เรารายงานไปในในฉลามทหารเสือนะว่า ก็คือว่ามีคนนึงเนี่ยครับทิ้งระเบิดเอาไว้ฮะโดยคนนั้นก็คือทางด้านของโรซาวครับให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่า ผมว่าใครสักคนเนี่ยพยายามโกงเงินสโมสรแต่ผมไม่รู้หรอกว่าใครคุณจ่ายเงินหนึ่งล้านยูโรเพื่องานปกติแล้วจ่ายแค่ หนึ่งแสน ยูโร ผมไม่รู้หรอกว่าใครทำมีไอเดียอยู่ถึงอย่างนั้นผมไม่คิดว่าใครเป็นคนบริหารอะไรแบบนั้นครับนี่คือสิ่งที่ทางด้านของโรซาวเนี่ยวางระเบิดเอาไว้ฮะซึ่ง ในแง่ของ ข่าวนี้เนี่ยมันก็คือสื่อไปที่ทางด้านของโชเซฟมาเรียบาโตเมลครับที่จ่ายเงินจ้าง พี อาร์ ครับทางด้านของ ไอ ทรี Ventures ครับเพื่อรักษาภาพพจน์ของบาโตเมลเองนะฮะประมาณนั้นที่เกิดขึ้นแต่ว่าทางด้านของสโมสรบาร์ซ่าก็มีการออกแถลงการออกมาหลังจากที่มีการพูดครับโดยของของโรซาวนะโดยเขาโดยสโมสรเนี่ยระบุว่า ในเรื่องของข้อกล่าวหาที่ร้ายแรงของคุณเอมิลี่โรซาวเนี่ยอดีตประธานรองประธานสโมสรสัมภาษณ์กับสื่อเมื่อเช้าที่ผ่านมาสโมสรของบาร์ซ่า ขอปฏิเสธการกระทำใดๆที่ถือว่าเป็นการคอร์รัปชันฉะนั้นเรามีสิทธิ์ที่จะดำเนินคดีตามกฎหมายซึ่งถือว่าเป็นการขู่แล้วว่าอย่ามากล่าวหากันแบบนี้อะไรประมาณสำหรับทางฝั่งของบาร์ซ่านะครับซึ่งต้องมาดูว่า จะเป็นอย่างไรเพราะว่าบาโตเมลอีกแป๊บหนึ่งก็ได้ไปแล้วนะ <laughs> จริงๆนะถ้าแฟนบาร์ซ่าแบบรู้สึกหัวร้อนไม่ชอบเลยผมว่าอีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวเขาก็ได้ไปแล้วนะครับโอเคเราปิดกันด้วยเรียกว่าไงเป็นความคิดเห็นว่าคิดเห็นอย่างไรครับว่าควรจะหรือไม่ครับควรจะกลับมาหรือเปล่าสำหรับอเล็กซิส ซันเชสกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ โดยเป็น ทางด้านของพอพอเมอร์สันครับที่เป็นกูรูมีการวิเคราะห์นู่นนี่ครับโดยเขาวิเคราะห์ว่า ทางด้านของอเล็กซิสเนี่ยควรจะกลับมาที่แมนยูครับโดยในเนื้อความเนี่ยมองว่าบอกว่าผมทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของอเล็กซิสที่กลับมาเล่นในโอลด์แทรฟฟอร์ดได้นะวันไหนฟอร์มเขาดีถือว่าเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมเลยนี่ยังเป็นแมนยูที่ชุดที่ดีกว่าในตอนที่เขาย้ายออกไปพวกเขากำลังหาการทำผลงานดีๆอ่ะดีๆในลีกก่อนหยุดแข่งเขาโชว์ฟอร์มได้ยอดเยี่ยมอะไรแบบนั้นซึ่งสมเหตุสมผลมากที่ว่าอเล็กซิสเนี่ยจะกลับมาสู่ถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดนั่นเองครับ แล้วเพื่อนๆครับคิดเห็นอย่างไรว่าอเล็กซิสเนี่ยควรจะกลับมาแมนยูไหมหรือว่าควรจะ move on ไปทีมอื่นครับสามารถคอมเมนต์ลงมาได้ด้านล่างได้เลยนะครับและก็ก่อนจากกันครับต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ครับกับเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือที่สุดครับอยากสนุกเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคคลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับและถ้าอยากได้ทัศนะจากเซียนบอลตัวจริงครับแอดไลน์มาได้ที่ แอทเรียลเซียนบอลได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ครับผมโดโมและ channel กรอบเขตโทษต้องขอลาไปก่อนแล้วครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ